พื้นที่สาธารณะ คือพื้นที่สำหรับใช้สอยเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมทางสาธารณประโยชน์ การออกกำลังกาย หรือการพักผ่อนหย่อนใจ เช่นเดียวกับกว๊านพะเยาในจังหวัดพะเยา สถานที่ที่ถูกจัดให้เป็นสถานที่สาธารณะ แต่กลับมีประชาชนและเยาวชนบางกลุ่ม ใช้เป็นสถานที่ในการนั่งดื่มสุราและมั่วสุม จนทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมาและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง พบเห็นได้อย่างชินตา โดยกลุ่มคนเหล่านี้ไม่มีการเกรงกลัวต่อกฎหมายการห้ามดื่มสุราในที่สาธารณะแต่อย่างใด
เนื่องจากมันมีพระราชบัญญัติควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สาระสำคัญก็คือการห้ามจำหน่ายหรือดื่มสุราในที่สาธารณะนะครับ ส่วนมากที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยาทำการจับกุม ส่วนมากจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับ กลุ่มวัยรุ่นที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ หนีมาเที่ยวบริเวณชายกว้านแล้วเกือบจะทั้งหมดไม่ทราบว่ามีกฎหมายที่ห้ามไม่ให้มีการบริโภคหรือจำหน่ายสุราในบริเวณสถานที่สาธารณะครับ เป็นกลุ่มเยาวชนด้วยส่วนใหญ่ครับ
เรามีช่วงเวลาจำกัดไหมครับว่าเวลาไหนดื่มได้หรือห้ามดื่มเลยครับ
คือในสถานที่สาธารณะนี้เขาห้ามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
จากสถิติการจับกุมการดื่มสุราในพื้นที่สาธารณะพบว่าสถิติสูงสุดอยู่ที่เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สี่ ราย และยอดสรุปตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มียอดรวมทั้งหมด หก ราย จากที่ทีมงานได้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมการใช้พื้นที่สาธารณะของคนในบริเวณกว๊านพะเยา ก็ยังพบกลุ่มเยาวชนนั่งมั่วสุมดื่มสุรา ทั้งๆที่ในบริเวณกว๊านพะเยา ก็ได้มีกฎข้อบังคับต่างๆในการใช้พื้นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายกฎหมายการดื่มสุราในที่สาธารณะ รวมทั้งโทษของการฝ่าฝืน แต่กลุ่มเยาวชนเหล่านี้ก็ยังใช้พื้นที่สาธารณะในการมั่วสุมดื่มสุรากันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ตามพรบควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน และก็ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ เป็นอำนาจของศาลครับ ทางตำรวจไม่มีอำนาจเปรียบเทียบปรับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยา ได้มีมาตรการในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้กับประชาชนบริเวณใกล้เคียง ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับตำรวจอีกแรงหนึ่ง ทำให้สถิติการจับกุมที่ผ่านมานั้น มีจำนวนลดน้อยลงอย่างมาก
แต่เดี๋ยวนี้จะน้อยกว่าเมื่อก่อน ก็ตำรวจเขาจะเนี่ยตำรวจเขาจะเน้นเคร่งครัดเคร่งครัดขึ้นใช่
ครับผมเคร่งครัดมากขึ้น ครับผม
พูดถึงความรู้สึกที่ว่าถ้านั่งกินเบียร์กินอะไรริมกว๊านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สำหรับนักท่องเที่ยวนี่แบบเห็นด้วยอะ
ครับ
เพราะว่าเขาอยากบางครั้งมากินบรรยากาศเนาะแต่ถ้านักเรียนนี่มันก็ไม่สมควรอะในเครื่องแบบด้วยบางทีชุดเครื่องแบบเนี้ยมานั่งกินเออมันไม่ถูกต้องอะเนาะ
ครับ